เคียงบ่าเคียงไหล่
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ อันนี้เป็นห้องเกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นห้องดนตรีบำบัดค่ะ
ดนตรีบำบัดนะฮะ แล้วเอ่อผู้ป่วยที่เข้ามาบำบัดนี่เป็นอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่ามีทุกช่วงอายุนะคะ จริงๆคนไข้ของสถาบันเรามีตั้งแต่เด็กไปจนถึงวัยผู้สูงอายุเลยค่ะ ก็จะใช้ได้ทุกกลุ่มอายุ
ทุกกลุ่มอายุเลยใช่ไหมครับแล้วเครื่องดนตรีหลักๆที่เราใช้ในการบำบัดเนี่ยครับจะเป็นเครื่องดนตรีประเภทไหนบ้างครับ
ค่ะ อ่าเราก็จะมีกีตาร์ มีกลอง มีเครื่องเขย่าพวกเนี้ยค่ะ
อืม
ที่จะใช้หลักๆเลยอ่าสาเหตุที่ใช้กีตาร์เพราะว่ามันเคลื่อนย้ายได้สะดวกไปได้หลายที่บางทีเราก็ไปทำที่วอร์ดบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ แล้วเอ่อเวลาเราใช้บำบัดเนี่ยขั้นตอนในการปฏิบัติเนี่ยทำยังไงบ้างครับ
อืมหมายถึงขั้นตอนในการเข้ามา
สมมติว่าผมเป็นผู้ป่วยเข้ามาเนี่ยเราเอ่อจะบำบัดยังไงคือร้องเพลงหรือว่าทำยังไงบ้างครับขั้นตอน
ค่ะ อ๋อ กิจกรรมดนตรีบำบัดของที่เนี่ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเน้นในด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพทางด้านการแพทย์กิจกรรมทางดนตรีที่เราใช้อะมีหลากหลาย
ครับ
อ่ามีทั้งการฟังเพลงร้องเพลงนะคะหรือคนไข้บางคนที่ไม่ชอบร้องเพลงฟังเพลงเขาก็อาจจะชอบเต้นรำนะคะชอบแต่งเพลงหรือว่าเล่นเครื่องดนตรีให้คนอื่นฟังอันนี้เราก็จะประเมินกันอีกทีอะค่ะว่าคนไข้ชอบกิจกรรมดนตรีประเภทไหนแล้วเราก็พยายามจะจัดกิจกรรมให้ให้เหมาะกับคนไข้แล้วก็ที่เขาสนใจค่ะ
ครับแล้วหลังจากที่ได้ทำกิจกรรมตรงนี้เนี่ยคนไข้เขาจะมีพัฒนาการยังไงบ้างครับ
อืมอันแรกเลยนะคะตอนที่เราเริ่มเริ่มแผนกดนตรีบำบัดใหม่ๆเนี่ยเราเน้นที่จะให้คนไข้ได้ผ่อนคลายแล้วก็ลดความเครียดนะคะเพราะว่าคนไข้ของเราส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังเนาะต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพอะยาวนานบางคนเราสามารถฟื้นฟูให้เขากลับไปสู่สังคมได้บางคนอาจจะต้องได้รับการฟื้นฟูไปตลอดชีวิตเนาะ
ครับ ครับ
ซึ่งคนไข้กลุ่มนี้ค่ะสำคัญทำยังไงเราถึงจะทำให้เขาอยู่กับความบกพร่องหรือว่าความพิการของเขาอย่างมีความสุขได้แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ
เสริมสร้างสมาธิด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะในในเด็กออทิสติกเนี่ยเด็กส่วนใหญ่อะจะชอบเสียงเพลง
อืม
เขาจะนิ่งขึ้นเมื่อเมื่อได้ทำกิจกรรมที่เป็นดนตรี
ครับ
ในเด็กเนี่ยส่วนมากเด็กจะกลัวการมาโรงพยาบาลใช่ไหมคะแต่เด็กที่มาดนตรีบำบัดที่เนี่ยตื่นเช้าจะรีบลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัว
รีบมาเลย <laughs> ก็คืออยากมาร้องเพลงมาอะไรใช่ไหมเห็นมีของเล่นเต็มเลยในห้อง
<laughs> แล้วก็มาทำกิจกรรมใช่ค่ะ ใช่ค่ะของเล่นเยอะมากค่ะครูก็
นั่นแสดงว่าเด็กที่เข้ามาตรงนี้ก็จะมีค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ
จะพยายาม ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือณตอนแรกรู้จักศูนย์สิรินธรจากผู้ปกครองคนหนึ่งเขาแนะนำมาค่ะ ว่าที่นี่มีการฝึกเด็กสมาธิสั้นนะคะ ก็คือมีฝึกโอที มีดนตรีบำบัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองเข้ามาดู ก็คือจากเด็กที่ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้จักรอ แล้วเดินตลอด เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นเยอะค่ะ ก็คือเขารู้จักรอ อ่ารู้นิ่งขึ้น แล้วก็พูดแบบรู้เรื่องขึ้นนะคะ สื่อสารรู้เรื่องขึ้นค่ะ ก็ดีใจค่ะที่พัฒนาการของน้องแบบดีขึ้นเรื่อยๆ จากที่เด็กที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาพัฒนาการเขาก็ดีขึ้นเยอะค่ะ
ยากไหมเด็กออทิสติกที่เข้ามา
แรกๆก็ยากค่ะไม่ไม่ไม่ค่อยมีใครเอาเด็กออทิสติกมาฝึกรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่
ครับ
ส่วนมากเด็กออทิสติกเราก็จะฝึกเดี่ยวเนาะ
ครับ
เพราะเด็กจะวุ่นวายสมาธิสั้นหรือว่าบางคนมีปัญหาพฤติกรรม แรกๆคนทำก็กลัว <laughs> ผู้ปกครองก็กลัวค่ะเพราะกลุ่มออทิสติกเรามีประมาณกลุ่มนึงอะประมาณเกือบยี่สิบคนนะคะ
ครับ
สิบห้าคนถึงยี่สิบคนก็คือเอาเด็กที่วุ่นวายนิดนึง แล้วก็สมาธิสั้นมารวมรวมกัน แต่ว่าดนตรีช่วยได้ เขาจะนิ่งขึ้น เขาจะสนใจเพื่อนรอบข้างมากขึ้น
ครับ ก็คือเอ่อถามต่อนิ่งเฉพาะเวลาที่ฟังดนตรีหรือหลังจากที่เสร็จแล้วกลับไปถึงบ้านด้วยไหมครับ
คือกิจกรรมดนตรีที่ใช้ที่เนี่ยมันมันจะไม่เหมือนดนตรีทั่วไปเนาะ มันจะสอดแทรกเอาการฝึก เอาการฟื้นฟูเข้าไปด้วย เพียงแต่ทำให้เขาไม่รู้สึกว่ามันคือการฝึกอะค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็การคือการฝึกอย่างหนึ่งนั่นแหละ ก็เด็กนิ่งที่นี่ พอเราพยายามสอดแทรกเอาเอาสิ่งที่เราต้องการปรับ เช่นปรับพฤติกรรมให้เขาดีขึ้น เขาก็สามารถนำกลับไปใช้ที่บ้านได้ด้วยค่ะ
อืมก็เป็นการพัฒนาอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
คุณพ่อมาที่นี่ตั้งประมาณเกือบต้นเจ็ดปีแล้วค่ะ เจ็ดแปด ปีแล้ว ก็เริ่มจากกายภาพข้างล่างก่อนนะคะ กายภาพแล้วฝึกกิจกรรมบำบัด จนครบคอร์สประมาณสักหมอให้ประมาณปีกว่าๆ หมอก็บอกว่ามันไม่พัฒนาไปกว่านี้แล้ว แต่เราก็ไม่อยากให้คุณพ่ออยู่เฉยๆ ไม่อยากที่จะให้ดูทีวีเฉยๆ ก็มีคนแนะนำบอกว่าให้ขึ้นมาที่ day care บำบัด ก็มีกิจกรรมอย่างอื่นที่เขาได้รู้จักร่วมทำกิจกรรมกับผู้อื่นด้วย สิ่งที่เห็นชัดๆ อย่างมาอยู่ day care เนี่ยนะคะ ก็คือการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น นะคะ ถ้าเผื่ออยู่ปกติที่บ้านเนี่ยเขาก็อยู่ของเขาคนเดียว ไม่ต้องไปเข้าสังคมที่ไหน บางครั้งคนป่วยเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ปกติ ไม่อยากเข้าสังคม ไม่อยากไปไหน แต่ที่นี่เนี่ยเราได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่น รู้จักการรอคอยผู้อื่นด้วย ทำพร้อมๆกัน ทำให้พร้อมเพรียงกันให้ความสามัคคี รู้จักคิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ ก็จะมีอยู่ที่นี่ด้วย
ผู้พิการเนี่ยถ้าสมมุติว่าอยากเข้ามารักษาที่นี่เนี่ย ทำยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆมาได้สองช่องทางนะครับ คนที่ สามารถมาได้เองก็มาได้ทุกวันในเวลาราชการอยู่แล้วนะครับ จันทร์ถึงศุกร์
ครับ
เราจะมีคนไข้หนักอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาอาจจะเพิ่งจะพ้น จากภาวะฉุกเฉินจากโรงพยาบาลอื่นๆ
อืมก็เหมือนเพิ่งผ่าตัดเสร็จอะไรอย่างนี้ครับ
นะครับ ใช่เพิ่งผ่าตัดเสร็จนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมาเข้ารับการรักษาฟื้นฟูต่อ คนกลุ่มนี้ก็มักจะถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาลอื่นๆนะครับเรามักจะติดต่อกันมาก่อน
อืม ครับ
นะครับ ตรวจสอบประวัติ ประเมินผู้ป่วยให้เรียบร้อยแล้วถึงจะรับเข้ามาเป็นผู้ป่วยในนะครับ
อืม
อีกจุดหนึ่งก็คือเราจะเป็นโรงพยาบาลที่มีเตียงรับผู้ป่วยในสำหรับฟื้นฟูอย่างเดียวนะครับ หกสิบ เตียงก็เป็นจำนวนเตียงฟื้นฟูที่เยอะที่สุดของประเทศจะใช้คำนี้ก็ได้นะครับ ก็คือไม่ค่อยมีโรงพยาบาลไหนที่มีคนไข้ในถึง หกสิบ เตียง
ครับ
ที่เป็นฟื้นฟูล้วนๆนะครับ